ค่ะนางไหมยิปซีนะคะยิปซี channel นะจ๊ะ เมื่อคืนนี้เขาคิดถึงเราไหมนะ เมื่อคืนนี้นะ ไหนดูสิอุ้ยคิดถึงสิว้าวคิดถึงสุดๆไปเลยนะจ๊ะ คิดถึงในความที่แบบว่ามีความสุขคิดถึงในแง่แบบมีความสุขอยาก take action อยาก take action กับเรานะจ๊ะอู้แต่ว่าไม่กล้า take action กับเราปวดอกปวดใจ คิดถึงแล้วก็เจ็บปวดหัวใจ เพราะว่าเราเป็นคนน่ารักสดใสร่าเริงนะก็อยากจะคิดถึงขออภัยในความไม่สะดวกนะ เรื่องของกล้องนะมุมกล้องนะ ขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงคิดถึงที่สุดเลยนะจ๊ะ คิดถึงแล้วก็มีความสุขอยาก take action แต่ไม่กล้านะ กลัว แล้วก็มีความน้อยอกน้อยใจด้วย คิดถึงค่ะคิดถึงค่ะเมื่อคืนนี้นะ เมื่อคืนนี้ คิดถึงเรามากๆ อยากทักหาเรา หรืออยากมาหาเราตัวเป็นๆเลยค่ะ